บนกูไปบน
โอ้มันออมิดโคตรเยอะเลยเฮีย
กูมาเว้ยกูมาอย่าตายอย่า
อืม
เว็บฟังกูนะ ถ้ากูเตะแล้วมันกำลังลอยไปอ่ะมึงดูก่อนนะเผื่อมันเตะไปชนแล้วค่อยขึ้น
โอเคโอเคโอเคมึง <laughs> หลายรอบแล้วใช่ไหมกูอะ
มึงแม่งชอบคือรีบขึ้นเกิน
<laughs> หลายรอบแล้วกู
ดาเลียสว่ะมีตัวยกสองตัวเอ้ยไปเล่นดาเลียสได้วะ
ทำไมอะ
ทุกทีกูแบนนะแล้วเมื่อกี้กูแบนตัวไหนวะ
เออไม่รู้
โอ้ยเหี้ยอะไรติดคอวะเนี่ย
ดาเลียสนั่นแหละไอ้ที่นี่ไม่หลุดมาได้ไง
ฝั่งกูมี เวทเยอะว่ะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ขึ้นเลยขึ้นเลย
อุ้ยอุ้ยมึงเห็นสไลด์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงเห็นสไลด์กูปะ
เห็นเห็นเอ๊ะ
เอาดิ
ไม่มีเตะถอยเถอะ
มึงเห็นกูสไลด์สองทีวะเมื่อกี้
ยังไม่แก้บั๊กอีกเหรอวะ
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
เห็นเห็นเห็น
แม่งบั๊กยาโอ้ไอ้เหี้ย กูบั๊ก skill หมุนได้ทีนึงแล้วก็บั๊กอีได้ทีนึงไอ้เหี้ย กูไม่ได้กู
ขึ้นดิขึ้นได้ปะ
ไม่ได้
ขึ้นด้วยตัวมึงเองอ่ะเดี๋ยวกูยืนขู่แล้วกัน
เหมือนมึงมุดไปแล้วมั้ง
เฮ้ยเอาดิถ้างั้นอ่ะ มันความรู้สึกช้าไงวะ
ไม่รู้
ไม่กดโกดช้าจัด
เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูสไลด์สองทีอะปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัส
แล้ว โอ้ดาวเลียดควายจริงๆว่ะพี่มึงดูดิแม่งโคตรควาย โอ้ยกูแฟดเตะ แฟดเตะไอ้เฮียนี่ไปโดนสกาเนอร์ลอยไปดิมึง ลึงไปดิมอย
อืม
เว็บกดไปลึกๆเลยไม่ต้องมาแล้วกดไปลึกๆเลย
ได้ได้
แต่กูไม่มีทำไมอะดิ
เมฆรีเน็กมาว่ะ
มึงมาหากูดิ
กดอันติมาด้วยกดอันติมาแต่ไกลเลยแต่ทำอะไรกูไม่ได้
มี กูไม่มีสมัยว่ะ
มันเล่นอะไรของมันวะอยู่ดีก็กดอันติแต่ยังไม่ถึงตัวกูเลย
ได้ละ วิ่งเร็วไง วิ่งเร็วเปล่าวะ ไม่รู้
คือมันกดยังไงวะคือมึง
เรียบร้อย
มันคือการ E E Q แล้วก็กด warp อะแล้วก็กดเดินมันก็จะบักปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะมันมีสองเทคนิคอะคือ E สองครั้งกับ Q กับ Q Q เขาเรียกว่าอะไร Q slow อะ
เออ
ได้เห็นกูเห็นในกลุ่มอยู่
โคตรพังเลยเกม ทำไมบาง Game มันถึงอัพอีนำ
เพราะว่าตอนนี้กูอยากเล่น
มันแล้วแต่ไงอัพหนึ่งก็โหด
เวฟสไลด์กลับมาสไลด์กลับมาสไลด์กลับมา
เพราะว่าตอนนี้กูอยากเล่นแบบพิวๆไง
แต่ไงอัพหนึ่งก็โหดสุดใช่
เออโหสามตัวเร็วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ทำไมอะทำไมต้องมาลุมอะ ทำไมต้องเป็นกูล่ะ
ไม่เห็นกูปะวะเหมือนจะไม่เห็นนะ ขึ้นดิขึ้นได้ปะ ไม่หลบกูได้อีกเลยกูตีวอยกับวอยก่อน
อ้วนมาแล้ว โอ้สการเนอร์แม่งตัวโคตรใหญ่เลยเหี้ย
เหี้ยเอามือคอไอ้สัตว์โอ้ยมึงเบลอเลย
เออ ทำไมเลือดดาเลียสเหลือแค่นั้นอีกแล้ว บวกใบยังวะ
เฮ้ยมันเห็นกูเวฟช่วยด้วยเวฟ
กลับไปเพื่อน
ตัวท้ายวัดกับตัวท้ายของกู โอเคกูได้ อ่ะกูเสิร์ฟละ
มันแฟดแล้วเมฆเอามัน
กูสโลว์แล้วตายแล้วมั้ง
โอ้ย
แมวกัดกันว่ะเฮียแต่กูไม่ว่างอ่ะ
<laughs> ไปห้ามก่อน เฮียนเกินไอ้เหี้ย สไลด์สองที
เฮียวันนี้พ่อกูไม่อยู่บ้านแมวมันไม่เข้าบ้านเลยทำไงวะเนี่ยอย่างนี้ต้องปล่อยแม่ง เฮ้ยกูมาแล้วเวฟเดี๋ยวมึงตาย ตาเลียตายแค่เหรอโดน solo queue เหรอโคตรควายเลย ตาเลียโคตรควายอ่ะโดนสการ์เนอร์ solo queue มาพากูอย่าต่อย
โกดแฟต
มึงหลบเพี้ยอะไรไอ้สัตว์
สวยเมฆ
ตายซะมึง ขออนุญาตเดินผ่านนิดนึง เลนบนไม่เอาอะไรเลยว่ะ กูช่วยมันกัน
อุ้ย
สการ์เนอร์ตายเนี่ยไม่ถอยเนี่ย
เธอดูชื่นดิ ออกแบ็คเคฟไหมเมฆตอนเนี้ย
ว่าอยู่
ตัวถึกเยอะมาก ไอ้แกมถ้ามึงเล่นเอลแรงเฟกชวนพวกกูได้นะเว้ยตอนนี้พวกกูเหลือ2 คน
อ๋อตอนนี้เหลือกูคนเดียวเหมือนกัน
อืมมีเหงาว่ากูอีก
โอเคตอนนี้เรามี3ละ
ตอนนี้เหลือกูคนเดียวเหมือนกันเพื่อน
เหี้ยแม่งเศร้าว่ะ ช่วยมันหน่อยเมฆเอ้ย
ถอยเถอะมันดูไม่ได้มันอยู่ในคาป้อมเลย
เนี่ยแกมดู เห็นปะหมุนตัวช้าเห็นปะ
โคตรคลั่งอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยบั๊กแม่งโคตรปัญญาอ่อนนะ
เอ้ยแล้วมันยืนเดี๋ยวนี้เขาเล่นเลน top คู่เหรอ
น่าเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ Midlane คู่เหมือนกัน
เขาไม่ลงมาเลยดูเดี๋ยวป้อมแตกอะยังไม่ลงมาเลย
อ่ะนะกูต่อนะงั้นนะไอ้เหี้ย แมวมังกรไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอไม้ก่อนป่ามันอยู่บนอ่ะ
ป่าอยู่นี่เมฆ
อยู่ล่างด้วย ไม่เป็นไรลากไป
ได้ไปเลยเหรอ
เออ
ตีวอร์ดกัน
ไปเนี่ยได้ไป
เอาจริงเหรอมันมีตายเกิดนะ
เออ เออน่าเชื่อกูเชื่อกู
เมฆกูยังไม่ถึงเลย ต่อฟัก
อุ้ยสวยมาก สวยมาก อ้าว ตายอยู่ดี โอ้สวยจัดเว็บไปไหนเว็บไม่ขึ้นนะ
กูบอกว่ากูยังไม่ถึงเลยอะไรนั่นน่ะเลนบนนั่นน่ะ
ที่ตัวอีกอะ
2 ตัว
มันขึ้นทำอะไรเยอะแยะอีกแล้ววะ เปิดเลยเปิดเลยกูไม่มีเลือดเดี๋ยวกูดูเลือดกับกบคนหนึ่ง
นี่ไงมาเอาดิ
เดี๋ยวมาแล้วกัน
เฮ้ยเมื่อกี้กูเก็บพายุได้2ทีเลยเหรอ เมื่อกี้กูเก็บพายุได้2ทีภายในการแทงครั้งเดียวอะ What the fuck
เกิดอะไรขึ้นวะไม่ได้มอง
มันแบบหมุนตัวแล้วก็แทงเลยอะเมื่อกี้เฮียโกงอะเนี่ย ดูดิเนี่ยพายุมาแล้วเนี่ยดูดิ
โคตรโกง
เรียบร้อย บักแดกแบกรัก
เฮีย เฮ้ย
โดนไม่โดน
เฮ้ย
มันยืนเลนบนเยอะจังหวะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเฮ้ยอะไรนักหนาแล้วเนี่ยกูเนี่ย เพื่อนโดนวะ
เฮ้ยมันยืนเลนคู่กันตลอดเลยว่ะคืออะไรวะไหลกับเบตันวะ อ้าว
โอเคเลย ดีนะกู้ขึ้นอีกตัวหนึ่ง
โอ กูมึงรู้ไหมว่ากูสแปมเตะให้นีเนตันมันออกไปจากป้อม
เฮ้ยทำไมคั่วมัน
แม่งไม่ออก
ตายไปได้เซราฟีนเลต้ามันเล่นแปลกๆว่ะ
มันยืนออกันทำไมทุกตลอดเลยวะมึงเล่นเป็นนามเซิร์ฟเวอร์ปะเนี่ย
รีวอร์ด
อุ้ยโดนว่ะ
สัตว์เอ้ยป่าพายุไม่โดนด้วย
โอ้ยดาเลียตายอีกแล้วว่ะ
อยากกดขูดเลือดกลับบ้านอีกรอบหนึ่ง
ที่มันสกาเนอร์มันนำกูแล้วเนี่ย
Spark Lady เลสอีก6วิเมฆ มาแล้วเนี่ยเลสเกิดสนใจปะ
เอาดิ
เฮียโดนตันเนี่ยสัตว์ เฮ้ย แม่งแฟดออก เรนาต้าแฟด
เอาดิตีเลยตีเลยต้องตีเลย ไม่มีตีแล้วเอ้ยไปปล่อยไปเดี๋ยวไปไกลไปกลางเดี๋ยวไปปล่อยไปเถอะ
นั่นไง
โอ้วันตีสวยจัด
เล็กมันจะเข้าต่อเหรอวะ
แต่กูไม่มี skill แล้วอะ
เล็กมันเข้าต่อวะ หายแล้วเซรีกู
เอาเลยกูไปเวทก่อนแล้วกัน
กลับดีกว่า ให้คิวดาเลียสสักหน่อยไป
เอ้า ทำไมกูได้อ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมกูถึงได้ มันสับไม่ตายเมื่อกี้
แม่งกดโกดล่ากูแต่ยิงกูไม่เข้าเลยเหี้ยทวิตอะ เฮ้ยมันดันลึกจังวะ ฝั่งนู้นอะ
เอาแม่งดิเนี่ย
ดาเลียสโดนนะไอ้เหี้ย
แฟด
ไม่มีแฟด แม่งไม่หมุนไม่อะไรเลยเหรอวะ 05แล้วนะ มาแม่งมากูมาคราวเนี้ย
มายังอ่ะขึ้นได้ปะ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เอ้าเฮ้ยแม่งวาร์ปได้เด้อ
มัน skill 3เหมือนเคนอะ
เดี๋ยวดิโหนิดเดียวเอง
มันต้องขึ้นแล้วอะ
มันจะโดนเด็กสเกล
โอ้โดนดูดไอ้เหี้ยเอ้ย
คืออะไรวะไม่เห็นทำอะไรได้เลย กูรอดไปดิ
มัน มีตายเกิดไอ้เหี้ย
กูเซรีแรงมากตายไม่โดน แฟด
โอ้โห
ไม่โดนแฟดไม่โดน วินวอลยังไงต่อ
โอ้โหมันจะสโลว์อะไรขนาดนั้นนะ กลับเดี๋ยว นู่นแล้ว เนี่ยดูเดี๋ยวมันสู้ไหวเว้ยเฮียมันไหวแล้วตอนเนี้ย
นี่มาแล้วว่ะ
แต่มันแค่ไม่ยอมมาไฟท์กับเราสักทีอะ
เดี๋ยวเดินผ่านก็เลยเดินผ่าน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 เลย ผมครับ
มา
ตีมันตีตีไปตีไป
เกียร์วอร์ดไป ตีผลไม้ไปไหม
เฮ้ยวอร์ดกูเดินผ่านวอร์ด
รออยู่เนี่ย
เอาเชี่ยละ
ไม่ถอยมาไม่ระวัง
รักชาติฉันลำโลก็เอาไอซีมาทา
เอฟ โอ้ fuck
ไม่ขึ้นอ่ะไม่อยากขึ้นตัวนั้นอ่ะ
โอ้ช่วยด้วย
อุ้ยใครล้างบัฟให้อ่ะ เซรีมันกดล้างบัฟให้มึงเหรอ เฮ้ยเซ
มันกดลำบับตัวเองกูว่ากูยังโดนอยู่ปะ
คิว คิวอ้าว อ้าวเหรอเมื่อกี้มึงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะหรือว่ามันกดคนเดียวได้หมด กดคนเดียวได้หมดได้ตัวควายเลยนะ
ไม่กูเห็น โกงเกิน
แยกดันไปเดี๋ยวกูไปบนกูไปบน
โอ้มันออมิดโคตรเยอะเลยเฮีย
กูมาเว้ยกูมาอย่าตายอย่า โอ้โหมันซอยมันซอยโอ้โหมันซอย
โอ้ยแฟดแล้วเมฆแฟดแล้ว
โอ้โหโอ้โหมันซอยมันซอย โอ้โห โอ้ไม่ไหวว่ะกูไม่ดอก damage
ไม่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 มึงดูมึงดู
เอาเฮ้ยมี ulti แล้วไม่ใช้วะ เฮ้ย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 
เย้ฮูเย้ฮู
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงวัวแต่หิวคิวไงโดน
And my bro took off your mans. I heard that was your top shot. I got that much on my pants and my shirt. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.